Zidane เปรียบเมสซี่เป็นดั่งเวทมนต์ในสนาม ด้านเมสซี่ยกย่อง Zidane เป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน Adidas บริษัทผู้ผลิตเสื้อกีฬาของทีมสัญชาติเยอรมนี ได้จัดอีเวนท์พิเศษ โดยการพาสองตำนานลูกหนังระดับโลกอย่าง ซีเนดีน Zidane ตำนานทีมเรอัลมาดริด และทีมชาติฝรั่งเศส และลีโอเนล เมสซี่ นักเตะที่ได้รับสมญานามว่า ก็อดแห่งวงการฟุตบอล ยุคปัจจุบัน มาร่วมพูดคุยกัน โดยช่วงหนึ่งของการพูดคุย ทีมงานมีโจทย์ให้แต่ละคนพูดถึงกันและกัน ซึ่งทางซีเนดิน Zidane ได้ให้คำนิยามถึงเมสซี่ว่า คำเดียวที่เหมาะกับเมสซี่คือเวทมนต์ ผมคิดว่ามันเป็นเวทมนต์ ผมกับลีโอไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากสำหรับผม เพราะผมสามารถเล่าให้เขาฟังถึงความชื่นชมที่ผมมีต่อเขาและทุกคนที่ชื่นชอบฟุตบอล เขาเป็นนักเตะที่แตกต่างออกไป และผมคิดว่ามันเป็นเวทมนต์ เวทมนต์ที่ว่าก็คือ ก่อนจะรับบอล เขารู้แล้วว่าต้องทำอะไร และโดยเฉพาะสำหรับผมที่เข้าใจเรื่องฟุตบอล เมื่อได้ดูเขาเล่นในสนาม ผมพอจะรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำแบบนั้นได้ อาจจะมีบ้างแต่ไม่เหมือนเขา ถึงมีก็น้อยมาก คนแบบเขามีเพียงหนึ่งเดียว Zidane กล่าว ขณะเดียวกัน ลีโอเนล เมสซี่ ได้พูดยกย่องถึงความยอดเยี่ยมของ Zidane ว่า ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมชื่นชอบและชอบเขามาโดยตลอด เขาเปี่ยมไปด้วยความสง่างามและศิลปะ เขาน่าอัศจรรย์ เขามีทุกอย่าง ผมขอย้ำอีกครั้ง ผมไม่ได้พูดแบบนี้ เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ ผมเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จริงๆ และผมมีความทรงจำเกี่ยวกับเขามากมาย ผมจำประตูที่เขายิงใส่ไบเออร์ เลเวอร์คูเซนในรอบชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล สองพันสอง ได้ ประตูที่เขายิงด้วยขาซ้าย และประตูในฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศกับบราซิลในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่ได้สวมเสื้อหมายเลขสิบที่มาดริดก็ตาม แต่เขาคือผู้สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน เมสซี่กล่าว